อ่านพระคัมภีร์ 1 ปี 1 รอบเศคาริยาห์บทที่ 5 บทที่ 6 บทที่ 7 บทที่ 8 และวิวรณ์บทที่ 19 ประจำวันพุธที่ 28 ธันวาคม 2022 เรามาเริ่มกันที่เศคาริยาห์บทที่ 5 ครับ นิมิตที่ 6 เรื่องหนังสือม้วนที่เหาะไป ข้าพเจ้าเงยหน้าขึ้นอีกแลเห็นนี่นะหนังสือม้วนหนึ่งเหาะอยู่ที่นั่นทูตสวรรค์จึงถามข้าพเจ้าว่าเจ้าเห็นอะไรข้าพเจ้าตอบว่าข้าพเจ้าเห็นหนังสือม้วนหนึ่ง เหาะอยู่มันยาว10 เมตรและกว้าง5 เมตรแล้วท่านจึงบอกข้าพเจ้าว่านี่นะเป็นคำสาปที่แผ่ไปทั่วแผ่นดิน ทั้งสิ้นทุกคนที่ขโมยต้องถูกกำจัดตามความหนังสือม้วนด้านหนึ่งและทุกคนที่สาบานเท็จจะถูกกำจัดตามที่กำหนดไว้อีกด้านหนึ่งพระยาเวห์จอมทัพตรัสว่าเราส่งคำสาปนั้นออกไปแล้วครับ และคำนั้นจะเข้าไปในเรือนของโจรและในเรือนของคนที่สาบานเท็จโดย ออกนามของเราและคำนั้นจะค้างอยู่ในเรือน ผลาญเรือนนั้นเสียทั้งตัวไม้และศิลา นิมิตที่ 7 เรื่องผู้หญิงในถังเอฟา ทูตสวรรค์ผู้ที่สนทนากับข้าพเจ้าได้ออกมาพูดกับข้าพเจ้าว่าจงเงยหน้าขึ้นดูว่าสิ่งที่ออกไปนั้นคืออะไรข้าพเจ้าจึงว่านั่นคืออะไรท่านจึงตอบว่านี่คือถังเอฟาที่ออกไปและท่านจึงถาม และท่านจึงว่านี่คือความผิดในแผ่นดินทั้งสิ้นและ ฝาถังเอฟาก็ทำด้วยตะกั่วก็ถูกยกขึ้นและมีผู้หญิงคนหนึ่งอยู่ในถังนั้นและท่านกล่าวว่านี่คือ ความอธรรมและท่านก็ผลักนางนั้นเข้าไปในถังเอฟาแล้วก็ผลักฝาที่ทำด้วยตะกั่วนั้นปิดปากมันไว้แล้วข้าพเจ้าก็เงยหน้าขึ้นและแลเห็นนี่แน่ผู้หญิงสองคนบินมามีปีกแข็งแรงเหมือนปีกของนกกระสาดำและนางก็ ยกถังเอฟาขึ้นระหว่างพื้นโลกและฟ้าสวรรค์และข้าพเจ้าจึงพูดกับทูตสวรรค์ว่า ผู้ที่สนทนากับข้าพเจ้า หญิงทั้งสองจะนำถังเอฟาไปที่ไหนท่านตอบข้าพเจ้าว่าไปยังแผ่นดินชิ นา ไปสร้างเรือนไว้ให้มัน เสร็จแล้วจะวางถังนั้นไว้บนฐานของมัน เศคาริยาห์บทที่ 6 นิมิตที่ 8 เรื่องรถรบที่4คันแล้วข้าพเจ้าได้เงยหน้าขึ้นอีกแลเห็นนี่นะมีรถ4คันออกมาระหว่างภูเขา2ลูกภูเขานั้นภูเขาทองสำริดรถรบคันแรกเทียมด้วยพวกม้าสีแดงคันที่2พวกม้าสีดำคันที่3พวกม้าสีขาวคันที่4พวกม้าด่างสีเทาแล้วข้าพเจ้าจึงถามทูตสวรรค์ผู้ที่สนทนากับข้าพเจ้าว่านายเจ้าข้าพวกนี้คืออะไรและทูตสวรรค์นั้นตอบข้าพเจ้าว่าพวกนี้คือลมทั้ง4ทิศของฟ้าสวรรค์กำลังออกมาหลังจากที่ได้เข้าเฝ้าองค์เจ้านายแห่งพิภพทั้งสิ้นแล้วรถรบที่เทียบม้าสีดำตรงนั้นยังทางเหนือ ม้าสีขาวตรงไปยังแดนตะวันตกและม้าสีด่างตรงไปยังแดนใต้ เมื่อม้าแข็งแรงออกมามันก็ร้อนใจที่จะไปตรวจตาพื้นพิภพและท่านกล่าวว่าไปสิไปตรวจตาพิภพดังนั้นม้าเหล่านั้นจึงตรวจตาพิภพแล้วท่านจึงบอกข้าพเจ้าว่านี่แน่ม้าที่ไปยังประเทศเหนือทำให้วิญญาณของเราสงบอยู่ในประเทศเหนือนั้นการสวมมงกุฎในพระอังกูล และพระวจนะของพระยาเวห์มายังข้าพเจ้าว่าจงเอาเงินและทองคำจากเฮลไดโทบียาและเยดายาซึ่งเป็นเชลยที่กลับมาจากบาบิโลนและวันเดียวกันนั้นจงไปยังเรือนของโยสิยาบุตรเสฟันยาจงเอาเงินและทองคำนั้นทำเป็นมงกุฎและสวมบนศีรษะของมหาปุโรหิตคือโยชูวาบุตรเยโฮซาดัก แล้วกล่าวแก่เขาว่าพระยาเวห์จอมทัพตรัสดังนี้ว่านี่นะชายผู้ที่ชื่อว่าพระอังกูรเพราะท่านแผ่กิ่งก้านในสถานที่ของท่านและจะสร้างพระวิหารของพระยาเวห์ท่านผู้นี้แหละเป็นผู้สร้างพระวิหารของพระยาเวห์และจะรับเกียรติศักดิ์ศรีและจะนั่งปกครองอยู่บนราชบัลลังก์ของท่านและจะมีปุโรหิตหนึ่งอยู่บนบัลลังก์ของท่านและจะมีการประสานงานอย่างดีระหว่างท่านทั้งสอง และมงกุฎนั้นจะอยู่ในพระวิหารพระยาเวห์เพื่อให้เป็นอนุสรณ์และอยู่ในการดูแลของเฮลไดโทบิยาเยดายาและโยสิยาบุตรเซฟันยา บรรดาผู้ที่อยู่ห่างไกลอย่ามาช่วยสร้างพระวิหารของพระยาเวห์และท่านทั้งหลายจะทราบว่าพระยาเวห์จอมทัพทรงใช้ข้าพเจ้ามายังท่าน ถ้าท่านทั้งหลายจะเชื่อฟังพระสุรเสียงของพระยาเวห์พระเจ้าของท่านอย่างเคร่งครัดสิ่งนี้จะเกิดขึ้นแน่นอน เราต่อที่เศคาริยาบทที่ 7 การอดอาหารอย่างไม่จริงใจถูกตำหนิในปีที่ 4 ของรัชกาลพระราชาดาริอัสพระวจนะของพระยาเวห์มายังเศคาริยาในวันที่ 4 เดือนที่ 9 ซึ่งเป็นเดือน คิสเลฟ ชาวเมืองเบธเอลได้ใช้ให้ชาเลเซอร์และเลเกมเมเลกผู้พร้อมกับพวกเขาไปทูลขอพระกรุณาต่อพระยาเวห์ และร้องขอต่อบรรดาปุโรหิตผู้พระนิเวศแห่งพระยาเวห์จอมทัพและต่อสู้เพื่อเผยพระวจนะควรที่ข้าพเจ้าได้ไว้ทุกข์และอดอาหารในเดือนที่ 5 อย่างที่ข้าพเจ้าได้ทำและเป็น มาหลายปีนั้นหรือไม่และพระวจนะของพระยาเวห์จอมทัพข้าพเจ้าว่าจงกล่าวแก่ ชาวบ้านทั้งสิ้นและบรรดาปุโรหิตว่าเมื่อเจ้าทั้งหลายอดอาหารและ ไว้ทุกข์ในเดือนที่ 5 และในเดือนที่ 7 ตั้ง 7 ปีนั้นเจ้าได้อดอาหารเพื่อเราคือเราเองหรือและพระเจ้าก็ได้ทำ และเมื่อเจ้าดื่มเจ้าก็รับประทาน เพื่อเจ้าเองจะดื่มเพื่อตัวเจ้าเองไม่ใช่หรือในสมัยเยรูซาเล็ม และเมืองล้อมรอบมีคน อยู่และ เจริญเครื่องนั้นเนเกบและแดน เนิน เชฟาลาก็มีคนอยู่ถ้อยคำเหล่านี้เป็นพระวจนะที่พระยาเวห์ทรงประกาศโดยผู้เผยพระวจนะ รุ่นก่อนๆไม่ใช่หรือความ ไม่เชื่อฟังเป็นสาเหตุการเป็นเชลย และพระวจนะของพระยาเวห์มาถึงเศคาริยาพระยาเวห์จอมทัพตรัสดังนี้ว่าจงพิพากษาตามความจริงแสดงความกรุณาและความปราณี ต่อพี่น้องของตนอย่าบีบบังคับหญิงม่ายลูกกำพร้าพ่อ คนต่างด้าวหรือคนยากจนและอย่าคิดอุบายชั่วในใจพี่น้องของตนแต่พวกเขาปฏิเสธที่จะฟังเขาดื้อ และหันหลังให้ เขา อุดหูเพื่อจะไม่ได้ยินพวกเขาได้ทำใน ใจให้เข้ม ทำใจให้แข็งเหมือนเพชรเกรงว่าจะได้ยินพระบัญญัติและพระวจนะซึ่งพระยาเวห์จอมทัพทางผู้เผยพระวจนะรุ่นก่อนโดยพระวิญญาณของพระองค์เพราะเหตุนี้ท่าน นั้นพระพิโรธอันยิ่งใหญ่จึงได้มาจากพระยาเวห์จอมทัพ พระยาเวห์จอมทัพตรัสว่าเมื่อเราร้องเรียกเขา ไปยังอย่างไรเมื่อเขาร้องทูลเราก็ฟังอย่างนั้นและเราก็ให้เขากระจัดกระจายด้วยลมพายุท่ามกลางประชาชาติทั้งสิ้นซึ่งเขาไม่รู้จักดังนั้นแผ่นดินที่เขาทิ้งไปจึงว่างเปล่าจนไม่มีใครเข้าออกและแผ่นดินที่น่าอยู่ก็เป็นที่ร้างเปล่า เศคาริยาห์บทที่8พระสัญญาของพระเจ้าต่อซีโยน และพระวจนะของพระยาเวห์จอมทัพมายังข้าพเจ้าว่าพระยาเวห์จอมทัพตรัสดังนี้ว่าเราหวงแหนซีโยนด้วยความหวงแหนอันยิ่งใหญ่และเราหวงแหนเธอด้วยความกริ้วมากพระยาเวห์ตรัสดังนี้ว่าเราจะกลับไปยังซีโยนและอยู่ท่ามกลางเยรูซาเล็มและเขาจะเรียกเยรูซาเล็มว่าเมืองซื่อตรงและเรียกภูเขาของพระยาเวห์จอมทัพว่าภูเขาบริสุทธิ์ศักดิ์สิทธิ์พระยาเวห์จอมทัพตรัสดังนี้ว่าชายชราและหญิงชราจะนั่งอยู่ตามลานเมืองเยรูซาเล็มอีกต่างก็มีไม้เท้าอยู่ในมือเพราะอายุมากแล้วและลานเมืองนั้นก็จะเต็มไปด้วยเด็กผู้ชายและเด็กผู้หญิงที่วิ่งเล่นอยู่พระยาเวห์จอมทัพตรัสดังนี้ว่า ถ้าเรื่องนี้เป็นเรื่องประหลาดสำหรับประชาชนที่อยู่ในสมัยนี้แล้วพระยาเวห์จอมทัพตรัสว่าก็ควรจะประหลาดสำหรับเราด้วยพระยาเวห์จอมทัพตรัสดังนี้ว่าดูสิเราจะช่วยประชากรของเราให้พ้นจากประเทศตะวันออกและจากประเทศตะวันตกและเราจะพาพวกเขามาอาศัยอยู่กรุงเยรูซาเล็มและเขาจะเป็นประชากรของเราและเราจะเป็นพระเจ้าของเจ้าเขาด้วย และเป็นพระเจ้าของเขาด้วยความเที่ยงตรงและความชอบธรรมพระยาเวห์จอมทัพตรัสดังนี้ว่าเจ้าทั้งหลายผู้ได้ยินพระวจนะในช่วงนี้ จากปากบรรดาผู้เผยพระวจนะในวันที่วางรากฐานพระนิเวศของพระยาเวห์จอมทัพเพื่อจะได้ก่อสร้างพระวิหารนั้นขึ้น จึงให้มือของพวกเจ้าแข็งแรงเพราะว่าก่อนสมัยนั้นไม่มีค่าจ้างให้แก่คนหรือให้แก่สัตว์ ทั้งผู้ที่เข้าออกก็ไม่มีความปลอดภัยจากศัตรูและเราปล่อยให้คนทั้งหลายต่อสู้กับ เพื่อนบ้านของตนพระยาเวห์จอมทัพตรัสว่าในสมัยนั้นเราจะไม่ทำต่อประชาชนที่เหลืออยู่เหมือนอย่างสมัยก่อนเพราะว่าจะมีการหว่านความสมบูรณ์พูนสุขทั้งองุ่นจะมีลูกและแผ่นดินจะให้ผลและท้องฟ้าจะให้น้ำค้างและเราจะทำให้ประชาชนที่เหลืออยู่นี้ถือกรรมสิทธิ์สิ่งเหล่านี้ทั้งหมด โอ้พงศ์พันธุ์ยูดาห์และพงศ์พันธุ์อิสราเอลเอ๋ยเจ้าเคยถูกใช้เป็นคำแช่งสาปท่ามกลางประชาชาติทั้งหลายอย่างไรเราจะช่วยเจ้าและเจ้าจะได้เป็นแหล่งพระพรดังนั้นอย่ากลัวเลยแต่จงให้มือของเจ้าแข็งแรงเถิด เพราะพระยาเวห์จอมทัพตรัสดังนี้ว่าเมื่อบรรดาบรรพบุรุษของเจ้ายั่วเย้าให้เราโกรธนั้นเราก็ตั้งใจว่าจะลงโทษเจ้า และในเวลานั้นเราจะไม่ยอมย่อหย่อนความตั้งใจและพระยาเวห์จอมทัพตรัสดังนี้แหละ ดังนั้นเราจะตั้งใจใหม่ว่าจะทำดีต่อเยรูซาเล็มต่อเยรูซาเล็มและต่อพงศ์พันธุ์ยูดาห์อย่ากลัวเลยต่อไปนี้เป็นสิ่งที่พวกเจ้าต้องทำจงพูดความจริงแก่กันและกันจงให้การพิพากษาที่ประตูเมืองของเจ้าเที่ยงตรงและนำไปสู่สันติภาพ อย่าคิดอุบายชั่วให้ ในใจต่อกันและกันและรับคำสาบานเท็จซึ่งเหล่านี้เราเกลียดชังพระยาเวห์ตรัสดังนี้แหละการอดอาหารด้วยความชื่นชมยินดีและพระวจนะของพระยาเวห์จอมทัพมายังข้าพเจ้าว่าพระยาเวห์จอมทัพตรัสดังนี้ว่าการอดอาหารในวันที่14ในเดือนที่4การอดอาหารในเดือนที่5และการอดอาหารในเดือนที่7และการอดอาหารในเดือนที่10จะให้ความบันเทิงและความร่าเริงและเป็นการเลี้ยงที่สร้างความชื่นชมแก่พงศ์พันธุ์ยูดาห์เพราะเหตุนี้เจ้าจงรักความเที่ยงตรงและความสันติภาพชนชาติทั้งหลายจะพาการไปกรุงเยรูซาเล็มพระยาเวห์จอมทัพตรัสดังนี้ว่าชนชาติทั้งหลายจะมาคือประชาชน ที่ยังอาศัยอยู่ในเมืองเราทั้งหลาย ชาวเมืองหนึ่งจะหาชาวเมืองเมืองหนึ่งกล่าวว่าให้เราไปกันและการไปทูลขอพระกรุณาต่อพระยาเวห์และแสวงหาพระยาเวห์จอมทัพข้าพเจ้าก็จะไปด้วยชนชาติทั้งหลายเป็นอันมาก และบรรดาประชาชาติที่เข้มแข็งจะแสวงหาพระยาเวห์จอมทัพในเยรูซาเล็มและทูลขอพระกรุณาต่อพระยาเวห์พระยาเวห์จอมทัพตรัสดังนี้ว่าในสมัยนั้น10 คนจากทุกชาติทุกภาษาจะ ยึดชายเสื้อคลุมของยิวคนหนึ่งไว้แล้วกล่าวว่าขอให้เราไปกับท่านทั้งหลายเถิดเพราะเราได้ยินว่าพระเจ้าสถิตกับพวกท่าน อ่านพระคัมภีร์ 1 ปี 1 รอบวิวรณ์บทที่19หลังจากนั้นข้าพเจ้าได้ยินเสียงเหมือนกับเสียงของมหาชนที่ดังสนั่นอยู่ในสวรรค์กล่าวว่า ฮาเลลูยาความรอดพระสิริพระฤทธานุภาพเป็นของพระเจ้าเป็นพระเจ้าของเรา เพราะการพิพากษาขององค์เที่ยงตรงและยุติธรรมพระองค์ทรงพิพากษาสิ่งแพทย์สยาตัวเอผู้ทำให้แผ่นดินโลกเสื่อมทรามด้วยการล่วงประเวณีของนางและพระองค์ทรงแก้แค้นหญิงคนนั้น ในเรื่องโลหิตของบรรดาผู้รับใช้ของพระองค์ คนเหล่านั้นร้องอีกเป็นครั้งที่สองว่าฮาเลลูยาควันไฟของนครนั้นพุ่งขึ้นไปตลอดไปเป็นนิจและพวกผู้อาศัยทั้ง40คนกับสิ่งที่มีชีวิตทั้งสี่ก็ทรุดตัวลงนมัสการพระเจ้าผู้ประทับบนพระที่นั่งและร้องว่าอาเมนฮาเลลูยาและมีเสียงออกมาจากพระที่นั่งว่าผู้รับใช้ทุกคนของพระเจ้าและบรรดาคนที่เกรงกลัวพระองค์ทั้งคนเล็กน้อยและคนใหญ่โตจงสรรเสริญพระเจ้าของเราและข้าพเจ้าได้ยินเสียง เหมือนอย่างเสียง มหาชนเหมือนอย่างเสียงน้ำมากมากหลายและเหมือนอย่างเสียงฟ้าร้องกึกก้องว่าฮาเลลูยาเพราะพระองค์ผู้เป็นพระเจ้าทรงครอบครองอยู่คือพระองค์ผู้ทรงฤทธานุภาพสูงสุดขอให้เรายินดีและเปรมปรีและถวายพระเกียรติแด่พระองค์เพราะงานพระเดชสมรสพระเมษโปดกมาถึงแล้วและเจ้าสาวของเราพระองค์ก็เตรียมตัวพร้อมแล้วและโปรดให้เจ้าสาวสวมใส่เสื้อป่านเนื้อละเอียดมันระยับและสะอาดเพราะว่าผ้าป่านเนื้อละเอียดนั้นคือการประพฤติอันชอบธรรมของธรรมิกชนและทูตสวรรค์องค์นั้นบอกข้าพเจ้าว่าจงเขียนลงไป ความสุขมีแก่คนทั้งหลายที่ได้รับเชิญมาในงานเลี้ยงอภิเษกสมรสของพระเมสสโปดกและท่านบอกอีกว่าถ้อยคำเหล่านี้เป็นคำที่สัตย์จริงของพระเจ้า แม้ข้าพเจ้าก็ทรุด แล้วข้าพเจ้าก็ทรุดตัวลงแทบเท้าของท่านเพื่อจะนมัสการและท่าน ก็กล่าวข้าพเจ้าว่าจะทำแบบนี้เราเป็นผู้ร่วมรับใช้เช่นเดียวกับท่านและพี่น้องของท่านก็ยึดถือคำพยานของพระเยซู จงนมัสการพระเจ้าเถิดเพราะว่าคำพยานพระเยซูนั้นเป็นหัวใจของการเผยพระวจนะ ผู้ทรงม้าสีขาวและข้าพเจ้าเห็นสวรรค์เปิดออกและนี่แน่ม้าสีขาวตัวหนึ่งพระองค์ผู้ทรงม้านั้นพระนามว่าซื่อสัตย์และสัตย์จริงพระองค์ทรงพิพากษาและทรงต่อสู้ด้วยความชอบธรรมพระเนตรของพระองค์เหมือนอย่างเปลวไฟและบนศีรษะของพระองค์มีมงกุฎหลายอันและ พระองค์ทรงมีพระนามจารึกไว้ซึ่งไม่มีใครรู้จักเลยนอกจากพระองค์เอง พระองค์ทรงฉลองพระองค์ที่ได้จุ่มในเลือดและพระนามเรียกพระองค์นั้นคือพระวาทะของ พระเจ้ากองทัพทั้งหลายในสวรรค์นุ่งห่มผ้าป่านเนื้อละเอียดสีขาวสะอาดขี่ม้าขาวตามเสด็จองค์พระองค์ไปมีพระแสงคมกริบออกจากพระโอษฐ์ ของพระองค์เพื่อพระองค์จะทรงใช้มันฟาดฟันประชาชาติต่างๆและพระองค์จะทรงครอบครองเขาทั้งหลายด้วยคทาเหล็กพระองค์จะทรงย่ำบ่อ ย่ำองุ่นแห่งพระพิโรธ รุนแรงของพระเจ้าผู้ทรงฤทธานุภาพสูงสุดพระองค์ทรงมีพระนามจารึกที่ฉลองพระองค์และที่ต้นพระ อุรุ ของพระองค์ว่ากษัตริย์เหนือกษัตริย์ทั้งหลายและเจ้านายก็ เหนือเจ้านายทั้งหลายข้าพเจ้าเห็นทูตสวรรค์องค์หนึ่งยืนอยู่บนดวงอาทิตย์ ท่านร้องประกาศเสียงดังแก่นกทั้งหมดที่อยู่ในท้องฟ้าว่ามาเถิดมาชุมนุมกันในงานเลี้ยงใหญ่ของพระเจ้า เพื่อจะกินเนื้อกษัตริย์เนื้อนายทหารเนื้อคนที่มีกำลังมากเนื้อม้าเนื้อของคนทั้งหลายที่ บนหลังของม้าและเนื้อของทุกคน ทั้งคนที่เป็นเสรีชนและเป็นทาสทั้งคนเล็กน้อยและคนใหญ่โตและข้าพเจ้าเห็นสัตว์ร้ายและบรรดากษัตริย์บนแผ่นดินโลกพร้อมทั้งกองทัพของกษัตริย์เหล่านั้นมาชุมนุมกันเพื่อทำสงครามกับพระองค์ทรงม้า และกับกองทัพของพระองค์แต่สัตว์ร้ายนั้นถูกจับ พร้อมกับผู้เผยพระวจนะผู้ที่จะทำหมายสำคัญต่อหน้ามันและใช้ความสำคัญนั้นล่อลวงคนทั้งหลายที่ได้รับเครื่องหมายของสัตว์ร้ายและคนทั้งหลายที่บูชารูปของมันทั้งสองถูกโยนลงไป ทั้งเป็นในบึงไฟที่ลุกไหม้ด้วยกำมะถันและคนที่เหลืออยู่ก็ถูกฆ่าด้วยพระแสงที่ออกมาจากพระโอษฐ์ขององค์ผู้ทรงม้านั้น และนกทั้งหมดก็อิ่มด้วยเนื้อของคนเหล่านั้น จบการอ่านพระคัมภีร์ 1 ปี 1 รอบประจำวันพุธที่ 28 ธันวาคม 2022 อาเมน